มันเหมือนกับปลา
ครับ
ก็ปลาสิ
ทางสายเหินน้ำขึ้นไปออกนู่น
<laughs> ฮะ เออนี่มานี่แล้วนี่แถมานี่แล้วนี่
ยังไม่รู้เลยเป็นอะไร
ฮะ
มันผมว่าน่าจะเป็นปลานะ
ปลาเนี่ยมันแถมานี่แล้วนี่ นี่เอาของขึ้นแล้วเหรอ
สายหน้าดินเอาขึ้นก่อน
ขึ้นเหรอมานี่แล้วมันแถมานี่เฮียสวิงเราอ่ะ เฮียต้องวางคันแล้ว
ของผมไม่เล็กนะครับ
เออไอ้สร้อยหรือเปล่าวะ
น่าจะเป็นสร้อย
ฮะ ปลาเล่นหัวเลยเหรอ
นะ
เล่นหวดเลยเหรอ
นู่นมันพาเหินน้ำไปนู่น
พาเหินน้ำแม่อ้าวผมไม่ได้เปิดเสียงไว้
ไม่ได้เปิดเปิดเสียงปะ
ไม่ได้เปิดเกือบหมดสายอ่ะ
อ้าว
โอ้
ดีไม่หมดหลอดโน่นโน่นโน่นอะไรอ่ะ
ย
อุ้ย
ไอ้สร้อยสร้อยสร้อยไอ้สร้อยปะวะไอ้สร้อยสร้อยครับโอ้ตัวเบลอเลยมาแล้วมาแล้วโอ้ยเงี้ย
อืมโอ้โห
เนี่ย โอ้ยถอยถอยมาอยู่ในในไฟหน่อยมาถอยถอยมาอยู่ในไฟเออ
ต้องต้องดูหน้าคนตก
ป๋าป๋าออกมาป๋าป๋าบอกว่าอยากจะดูหน้า
ต้องดูหน้าคนตกด้วยใช่ไหม
ไอ้ใช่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 ป๋าป๋าป๋า
ระวังระวัง
ป๋าป๋า ป๋าป๋าเข้ามาในกลางตรงกลางๆหน่อยป๋าปลามตัวมันใหญ่
เร็วลงเนื้ออะไรเนี่ย
ไม่ได้ นะ
ต้น
เออมัน
อย่าดิ้นเนี่ยเดี๋ยวร่วง
นี่ป๋าเราทำได้แล้วครับ
ตามหามาแล้วเจอมาแล้ว
ตอนกองนู้นน่ะมันติดมันติดอวนนะเนาะ เอาได้สวยสวย สวยงาม
เมื่อกี้
เบ็ดตาเด
สาวเอ็นิ้วก้อยนี่
เบ็ด เบ็ดเบ็ดตาเดียวด้วยบอกคุณด้วย
หมึกเศษหมึกเท่านิ้วก้อยได้ เอ๊ะทำไมมันเหินไปทางโน้นเนี่ย
ไอไอ เออเห็นเลยว่าเราไม่ได้ถ่ายตั้งแต่ที่แรกเนาะที่งัดที่แรกต้องเอาให้มั่นใจก่อนถามก่อนนึกว่าป๋าชอบ
ดีนะไม่ไม่ป่าเก้ากอง
ว่าอะไร บอกว่าถ้า
โอ
โอ้นี่ต้อ้งกินเร็ว
ย
ประกาศเตรียมเรียบร้อย
มาแล้วมาแล้ว ป๋าปล่อย โอเค
<laughs>
เสียงหัวเราะ ป๋าสิโต สวยป๋าสวยสวยเปิดถังเลยไหม
เปิดถัง
อ้าวเปิด โดนปะ
ปลาปลาบ่ไม่ไหว
ปลาเนี่ย เออ อ่ะมาลูก ปลาเราทำได้แล้ว เฝ้าตั้งนาน มันกินทีเผลอ ทีตอนเปิดเสียงแล้วไม่ยอม
เออขึ้น เพราะพอ
มันวิ่งเผินไปนู่นเหรอ
เฮ้ยเหินไปทางโน้นอ่ะ
เออ
ว่าเอ๊ะ ทำไมสายไปไม่ได้เปิดเสียงรอไว้
เนี่ยนี่มันอีก
นี่
เฮ้ย โดนเนาะ เออมันบังนะ เอาใหม่เอาใหม่ เอ้าปลาใช้เหยื่ออะไรเหยื่อไอ้หนวดไอ้หมึกนั่นเหรอ
โดนหมึกสายอ่ะ
อ๋อ
เหลืออยู่เหลืออยู่แค่เนี้ย
นี่ มึกเข้ามากินเลยนะ
ฮะ มึกเหรอ
อ่า นี่ก่อนมึก
มึกก่อนเลยมึกแหว่ง เอาก็ป๋าบอกว่าเห็นหน้าเห็นตากูจะนอนแล้วไม่ใช่ไม่นอนแล้วมั้งผมว่า
ยังตายังตาระว่างอยู่ครับ
<laughs> ได้ยินเสียงยินสายนะนะป๋านะ อ่าไปใหม่ลุ้นใหม่น้ำเช้าน้ำเช้า
เดี๋ยวไอ้นี่นี่
อ่ะครับลุ้นกับป๋าต่อไหม
ค่อยค่อยตก
มันหมึกมันเกาะเหรอเมียเมื่อกี้นะ
ว่านดึงเมื่อกี้
ฮะ มันเกาะเหรอ
หมึกไอ้นี่
ปลาหรือหมึก
หมึกหมึก
มือหอมหอม
หมึกหอมอยู่แล้วตัวใหญ่มันหอมดูหนักๆไง
อ๋อ เกาะกุ้งเหรออ๋อไม่ไม่ถ้าถ้ามันนืดๆอย่างนั้นน่ะลองลองเกาะมาแล้วก็สวิงตักเอาแบบที่ผมตักตอนหัวค่ำอ่ะ มันตามมา ลุ้นกับปลาเขาใหม่ครับ ปลาได้ยืดเส้นยืดสายแล้ว สมศักดิ์ศรีหน่อยแหม เออ ปลาเขาใส่เสื้อสีดำครับนะใส่เสื้อสีดำอยู่มุมมืดเลยแต่พอหันหน้ามาค่อยเห็นหน้า <laughs> จริงนะป๋า
ครับ
เออถ้าเราถ้าเรามองเข้ามุมมืดเนี่ยเข้ามุมมืดเนี่ยมองไม่เห็นปลานะเห็นแต่ช่วงหัวช่วงสีผิว อืมอ่าลุ้นกับป๋าเข้าใหม่ครับ ป้าย
นี่นี่ตรงนี้
เบ้าแล้วกับป้าย
ตรงนี้สายหมอ